โน่นนะครับ รถด่วน 52 เชียงใหม่กรุงเทพ รถล่าช้ามาเหมือนกันนะครับ ตอนนี้รถล่าช้า 7 นาทีครับ แสงไฟมาแล้วนะครับ อยู่ทางนู้น อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด ตอนนี้รถเร็ว 107 รถเพิ่งผ่านสถานีเขาทองมานะครับ รถล่าช้า 44 นาทีครับ ตอนนี้ ด่วน 52 ก็จะไปเจอกับขบวน 107 นะครับ โอเคนะครับ รถด่วน 52 หลังจากที่รถผ่านชุมแสงไปแล้วนะครับ รถจะไป อุ้ย ขออภัย รถจะไปจอดอีกทีนึงที่สถานีนครสวรรค์ ลพบุรี อยุธยา รังสิต ดอนเมือง หลักสี่ บางเขน ชุมทางบางซื่อ สามเสน ไปสิ้นสุดที่สถานีกรุงเทพนะครับ นะ แล้วก็รถด่วนพิเศษ 14 อุตราวิถีเนี่ย ด่วนพิเศษอุตราวิถีเนี่ย 1410 เนี่ย จะเหมือนกันเด๊ะเลย หลังจากที่รถผ่านชุมแสงไปแล้วใช่ไหมครับ รถไปจอดอีกทีที่สถานี เหมือนกันเลยนะ รถไปจอดอีกทีที่สถานีนครสวรรค์ ลพบุรี อยุธยา รังสิต ดอนเมือง หลักสี่ บางเขน ชุมทางบางซื่อ สามเสน ไปสิ้นสุดที่สถานีกรุงเทพครับ ทั้งสามขบวนนะ ตอนนั้นก็จะเป็นคนรอขึ้น 107 นะครับนะ ของก็จะเยอะๆหน่อย นี่นะครับ ผู้คนแทบไม่มีเลย นู่นนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้โดยสารที่รอขบวน 107 อ่ะ ต่อ กำลังมานู่นนะครับ รถด่วน 52 เชียงใหม่กรุงเทพ แล้วก็ 1410 เนี่ยจะเหมือนกันนะครับ เชียงใหม่กรุงเทพเหมือนกันเลย ไม้กั้นลงแล้วนะครับ ด่วน 52 กำลังมา ตอนนี้รถล่าช้า 10 นาที จะดูสิครับว่ารถจะล่าช้าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมบอกนะครับนะ พิมพ์ไปบอกว่ารถล่าช้ามาเท่าไหร่ ถ้าข้อมูลมันผิดหรือตกหล่นจริงๆเนี่ย กราบขออภัยมา ณ ที่นี้นะครับนะ กำลังเร่งเครื่องมาแล้วนะฮะ ด่วน 52 เชียงใหม่กรุงเทพ รถเที่ยวนี้จะตามหลัง 108 นะครับ 10 จะรั้งท้าย 14 ก็จะตามหลัง <laughs> เอาง่ายๆนะ ด่วน 52 จะออกตอน 15 นาฬิกา 30 นาที 14 จะออกตอน 5 โมงเย็น 10 จะออกตอน 6 โมงเย็นนะครับนะ กำลังเร่งเครื่องมาอย่างเต็มสปีดครับ ฟังเสียงรู้เลย ไม้กั้นก็ลงนะครับ รถผ่าน 107 ยังไม่มานะครับนะ รถเพิ่งผ่านสถานีเขาทองมานะครับ ตอนนี้รถล่าช้า 44 นาทีครับนะ โอเค เราจะมาดูความไวนะฮะ ของด่วน 52 รถไฟเขียวนะครับ รถผ่านนะ ใบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ใบกัญชา ใบอะไรไม่รู้ แป๊บนึงนะครับ เรามารอดูกันเลยนะครับ มาแล้ว รถด่วน 52 เชียงใหม่กรุงเทพ รถผ่านชุมแสงนะครับ รถจะไปเจอรถเร็ว 107 แล้วก็ 51 อยากนั่งอยู่เหมือนกันครับ <coughs> หลายคนชอบเรียกว่ารถด่วนธรรมดานะครับ ทำไมชอบเรียกกันแบบนี้ ก็เพราะว่ามันไม่มีรถนอนชั้นหนึ่งนะครับ ถ้ามีรถนอนชั้นหนึ่งเนี่ย จะเรียกว่าด่วนเต็มๆแบบเต็มตัว แต่คนส่วนมากจะเรียกว่ารถด่วนธรรมดานะครับ ธรรมดาตรงไหนล่ะ ก็ตรงที่ว่าไม่มีรถนอนชั้นหนึ่งเหมือนรถคันด่วนอื่นๆอ่ะ เหมือนรถด่วนอื่นๆอ่ะนะเป็นสายเดียวด้วยในสายเหนือที่ไม่มีรถนอนชั้นหนึ่งแบบห้องนะครับ จะมีแค่รถนอนชั้นสองเตียงล่างเตียงบนเท่านั้น แล้วมีชั้นสามพัดลม ชั้นสองพัดลม โอเค มาแล้วนะครับ รถด่วน 52 รถผ่านนะครับ น่าจะเป็นอัลสตอมทางขบวนครับ ฟังเสียงดูก็รู้นะครับนะ ต้องอยู่ให้ห่างนะครับ รถมาแรง ด่วน 52 นะครับ ไม่ใช่ 107 107 ไม่รู้ว่าออกจากนครสวรรค์มาหรือยัง ด่วน 52 นะครับ แจ่มโบ๊ะ ออกกำลังกายนะครับ ไม่ใช่ร่อนตูดร่อนเอวนะ มาแล้วครับ ด่วน 52 โอ้โห มาไวมาก ต้องอยู่ให้ห่างนะครับนะ อัลสตอมหมายเลขอะไรครับ มาดูกัน อัลสตอมนะครับทางขบวนมา โอ้ยเปิดหวีด้วยนะฮะ 4154 นะครับ อัลสตอม 4154 นะครับทางขบวนมา สุดยอดครับ โอ้โห ไปอย่างด่วนเลย